บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขาอดที่จะถามจากก้นบึ้งของหัวใจไม่ได้ว่า หรือซูจูหยูจะยืมปากฉันเพื่อส่งข้อความถึงคุณท่านจริงๆ ซูเฉิงเฟิงในเวลานี้ไม่มีเวลามานั่งสนใจความรู้สึกของซูจือเฟย แล้วเอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า เอาล่ะ ฉันจะโทรหาจือหยูหน่อย พูดจบเขาก็วางสายไปแล้วโทรหาจือหยู ซูจือหยูในตอนนี้กำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะ สายตาเพ่งมองมือถืออยู่บนโต๊ะ เห็นว่าสัญญาณมือถือดังขึ้น อีกทั้งด้านบนเขียนว่าคุณปู เธอก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่เธอไม่ได้รีบรับสายในทันที แต่ในเวลาที่เสียงสัญญาณโทรศัพท์ดังอีกครั้งถึงครั้งที่สี่จึงกดปุ่มรับสาย เมื่อรับสายแล้วซูจือหยูก็ถามโดยน้ำเสียงเย็นชา จะโทรหาหนูทำไม ซูเฉิงเฟิงได้ยินคำถามของเธอ จึงรีบอธิบายว่า ชือหยู ปู่โทรมาเพราะอยากจะขอโทษแก เกี่ยวกับเรื่องที่แม่ของแกเจอ ปู่มีหน้าที่รับผิดชอบ แต่ปู่อยากจะพูดกับแกให้รู้เรื่อง และไม่เคยคิดอยากจะทำร้ายแกเลย เรื่องที่เกิดขึ้นกับแก มันแค่อุบัติเหตุ ซูจูหยูตอบรับอืม แล้วพูดอย่างเงียบๆ ที่คุณปู่พูดมาหนูเชื่อ แต่เรื่องที่ปู่จะฆ่าแม่ของหนู มันคงไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกมั้ง ซูเฉิงเฟิงรู้ดี เวลานี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องอธิบาย ทุกคนเป็นคนฉลาด เรื่องที่รู้อยู่แก่ใจแบบนี้ไม่มีทางลบล้างอะไรได้ ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจและพูดอย่างละอายใจว่า เออ ปู่ยอมรับ ปู่ไม่ลงรอยกับแม่ของแก โดยเฉพาะการไปจินหลิงของหล่อนในครั้งนี้ เพื่อประมูลบ้านเก่าของเย่ฉางอิงอย่างเปิดเผย มันทำลายศักดิ์ศรีและหน้าตาของตระกูลซูของเรา ปู่ก็ใจร้อน วู่วามเกินไป ถึงได้ทำการตัดสินใจที่ไม่มีความคิด หวังว่าแกจะสามารถเข้าใจปัญหาและยกโทษให้ปู่ ซูจือหยูพูดอย่างไม่นอบน้อมและไม่ถ่อมตัว ใช่ค่ะ เรื่องนี้แม่ของหนูมีส่วนที่ทำไม่ถูกต้อง แต่หนูคิดว่าแม่ไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะพ่อของหนูหักหลังกับครอบครัวก่อน เขานอกใจแม่ตอนท้องหนูก่อน ยังมีลูกนอกสมรสอีกคน เรื่องนี้คุณปู่ก็รู้ด้วยเหมือนกัน เมื่อเทียบกันแล้ว แม่ของหนูมาที่จิ้นหลิง หลังจากที่ขอหย่ากับพ่อของหนูแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ไม่รู้สึกว่าเรื่องที่แม่ทำมีปัญหาเรื่องจริยธรรม แต่คุณปู่กลับลงมือฆ่าแม่ของหนูอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต ด้วยเรื่องแค่นี้ มันคงจะไม่เกินไปหน่อยมั้งคะ ใช่ แกพูดถูก ซูเฉิงเฟิงถอนหายใจและกล่าวว่า จือหยูเอาแบบนี้นะ แกเป็นเด็กฉลาด เราสองคนอย่าพูดอ้อมค้อมอีกเลย แกว่ามาได้เลย จะให้ฉันทำยังไง แกถึงจะยอมปล่อยวาง ซูจือหยูพูดว่า หนูพูดเมื่อกี้แล้ว หวังว่าคุณปู่จะมอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง ซูเฉิงเฟิงหัวเราะและพูดอย่างสะเทือนใจว่า <laughs> จือหยู ถ้าฉันเดาไม่ผิด ที่แกพูดกับจือไฟมากมายขนาดนั้น น่าจะแค่อยากจะเอาเรื่องนี้คุยเงื่อนไขกับปู่ใช่ไหมล่ะ พูดจากใจเลยนะ ปู่ไม่โทษที่แกมีความคิดแบบนั้น อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึกหรือเหตุผล ปู่ก็ต้องชดใช้ของพวกแกสองแม่ลูกอยู่ดี ดังนั้นแกอยากขออะไร พูดมาได้เลย ขอแค่ฉันสามารถยอมรับได้ ปู่จะรับปากทั้งหมด บทที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมื่อซูจือหยูได้ยินซูเฉิงเฟิงพูดในสิ่งที่ในใจของเขาพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่อดสะท้อนใจไม่ได้ การได้พูดคุยกับคนฉลาดคือความหมดห่วง ทุกคนต่างพยักหน้าได้ทันทีด้วยประโยคเดียว ไม่ต้องมีพิธีรีตองอ้อมค้อมไปมา ดังนั้นเธอจึงไม่ปิดบังความคิดของตัวเองอีกต่อไป แล้วกล่าวขึ้นมาว่า คุณปู่พูดถูก หนูอยากได้ค่าชดใช้สำหรับหนูกับแม่จริงๆนั่นแหละ หนูคิดว่านี่เป็นสิ่งที่พวกเราสมควรได้รับ พูดจบ เธอก็พูดเสริมอีกประโยคหนึ่งว่า จริงสิ ไม่เพียงแต่หนูกับแม่นะ ยังมีพ่อของหนูอีก หนูได้ข่าวมาว่าครอบครัวของอารองหายตัวไปเหมือนกัน เขาต้องหายตัวไป เพราะการจัดธุระให้ตระกูลซูต้องได้รับค่าชดใช้เหมือนกัน ซูเฉิงเฟิงกล่าวถามเธอว่า จือหยู เรื่องที่พ่อของแกหายไป แกไม่รู้เลยหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เขาหายไปที่จินหลิง อีกทั้งปู่รู้สึกว่าการหายตัวของเขาเกี่ยวข้องกับผู้มีพระคุณ ซูจือหยูปฏิเสธว่า พ่อของหนูหายตัวไปยังไง หนูไม่รู้ หนูรู้แค่ว่าเขาช่วยตระกูลซูไปคุยร่วมงานกับคนญี่ปุ่น ดังนั้นถึงมาที่จิ้นหลิง ซูเฉิงเฟิงถอนหายใจ เอ้ย แล้วกล่าวว่า พ่อของแกไปคุยงานที่จินหลิงจริงๆนั่นแหละ ตอนแรกเขาจะไปเข้าพบนางาอิโกะอิโตะแห่งตระกูลอิโตะ ก็หายตัวไปโดยที่ยังไม่ได้เจอกับนางาอิโกะอิโตะด้วยซ้ำ อีกทั้งก่อนหน้าที่เขาจะหายตัวไปในเวลากระชั้นชิด เขาได้ใช้อำนาจของเขาโอนเงินของตระกูลไปยังบัญชีต่างประเทศที่ไม่รู้จักหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ ปู่สงสัยว่าเขาจะถูกคนลักพาตัวไป พูดจบ ซูเฉิงเฟิงก็ถามอีกว่า เรื่องนี้แกไม่รู้จริงๆเหรอ แกไม่ได้ถามผู้มีพระคุณคนนั้น หรือเขาไม่บอกแกเรื่องนี้ ซูจือหยูพูดอย่างใจเย็นว่า เขาไม่ได้บอกหนูหรอกค่ะ แต่หนูคิดว่าเขาไม่มีเหตุผลที่จะต่อกรกับพ่อของหนู พ่อของหนูไม่เคยล่วงเกินเขามาก่อน อีกทั้งครั้งนี้หนูกับแม่พบเจอกับอันตราย ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาด้วย เมื่อซูเฉิงเฟิงได้ยินอย่างนั้น สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป จือหยูบอกว่าโซต้าไม่เคยล่วงเกินกับผู้มีพระคุณมาก่อน เป็นเพราะโซต้าไม่ได้ร่วมมือกับอุบัติเหตุที่เธอกับแม่ของเธอพบเจอ นั่นก็เป็นการพุ่งเป้ามาที่ฉันไม่ใช่เหรอ จากความหมายนี้ก็คือ เพราะฉันวางแผนลอบฆ่าตูไห่ฉิง ล่วงเกินผู้มีพระคุณ หรือเขาจะเตรียมที่จะต่อกรกับฉันงั้นเหรอ คำพูดของซูจือหยูมีภัยคุกคามเล็กน้อย ซึ่งมันทำให้ซูเฉิงเฟิงรู้สึกปวดหัวมาก แต่ทว่าตอนนี้เขาไม่กล้าล่วงเกินซูจือหยู เนื่องจากเขายังคิดที่จะกระชับความสัมพันธ์กับซูจือหยูก่อน หลังจากนั้นค่อยหาวิธีสืบว่าผู้มีพระคุณคือใครกันแน่ ถ้าสามารถหาเบาะแสให้สวนเฟิงเหนียน ให้สวนเฟิงเหนียนใช้สวนสวนกำจัดเขาทิ้งซะ ถ้าอย่างนั้นตนก็จะสามารถจัดการปัญหาได้คราวเดียว ดังนั้นน้ำเสียงของเขาจึงรีบเปลี่ยนเป็นยอมแพ้แล้วพูดสะท้อนใจว่า จือหยู แกพูดถูก ฉันขอโทษแกกับแม่ของแกด้วย แต่พ่อของเขา ต้องพบเจอกับอุบัติเหตุ เพราะตระกูลซู ฉันจะชดใช้ให้กับพวกแก พูดจบ ซูเฉิงเฟิงก็กล่าวว่า จือหยู แกอยากให้ชดใช้ยังไง ว่ามาได้เลย ขอแค่ฉันสามารถทำได้ ฉันจะรับปากแก ตอนแรกซูจือหยูไม่อยากทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับซูเฉิงเฟิงใดๆทั้งสิ้น เขาไม่สนใจเรื่องเงินทอง อีกทั้งไม่ให้อภัยกับการกระทำของซูเฉิงเฟิง กระทั่งชาตินี้เธอก็ไม่ยอมให้อภัยต่อการกระทำของเขาทั้งหมด แต่ว่าตั้งแต่ที่เย่เฉินให้เธอเข้าไปเป็นผู้นำของตระกูลซูภายในสามปี เธอก็เปลี่ยนความคิดของตัวเอง เมื่อก่อนเธออยู่ในตระกูล ไม่สู้ ไม่แย่งชิง ไม่ออกหน้า แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนวิธีการคิดแล้ว
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ